สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความรักของชาวธาตุไฟนะคะธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู อันนี้เป็นคลิปปักหลังนะคะ แต่ว่ามันเลยมาหลายวันหมอไม่มีเวลานะคะ แต่ว่าหมอก็ทำให้นะคะ หมออยากให้คุณดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะคะ อย่าไปตัดสินใจใดๆ เพราะเป็นคลิปรวมนะคะ มันไม่ใช่ทุกอย่างและไพ่นี้เป็น vice versa คือการอ่านสลับกันได้ถ้าคุณไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้นะคะ แต่ไพ่คุณดีมากเลยอะชาวธาตุไฟคะไพ่ตัวตนของคุณออกมาเป็น9เหรียญคุณอาจจะอยู่ในหมวดสวยๆรวยๆหล่อๆโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ9เหรียญ10เหรียญนะคะ8เหรียญ ว้าวค่ะเงินคุณดีมากๆไพ่พลังงานพวกนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นปักหลังของมิถุนาเสมอไปนะคะไพ่มันสามารถโดดไปถึง 3-4 เดือนได้มีไพ่ชุดใหญ่ออกมาด้วยนะคะถ้าใครโสดอยู่ หมอว่าคุณจะเจอเนื้อคู่ค่ะ The Emperor The Empress ออกไพ่ออกมาเป็นคู่กันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย คู่กันออกมานะคะคู่ชุดใหญ่ด้วยไพ่ Major นะคะคุณจะได้เจอเนื้อคู่คนที่คุณคู่ควรคนนี้มีอะไรที่คล้ายๆกับเราหรือมีอะไรที่อยากสร้างอนาคตด้วยกันนะคะ2ถ้วย Judgment นะคะ6ถ้วยถ้าใครทะเลาะกันขัดแย้งกันหรือแม้แต่คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอดีตที่ผ่านมา คุณเคยจากใครไปหรือห่างเหินกับใครมานะคะมีโอกาสที่จะได้วนเวียนกลับมาคุยกันใหม่ได้คุยกันคราวนี้น่าจะชัดเจนขึ้นแต่ตัวคุณมากกว่าที่จะเป็น9เหรียญคือยังอยากอยู่ที่สวยๆรวยๆหล่อๆนะคะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานหรือบางคนไปเจอเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมนะคะคนที่คุณคุ้นเคย หรือแม้แต่คู่จากอดีตชาติก็ได้นะคะเนี่ย Judgment ขึ้นมา Wheel of Fortune นะคะจะมาให้ความเติมเต็มกับคุณเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ นะคะความรักนี้แต่คุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานหรืออยากอยู่คนเดียวอยู่ในโหมดที่ยังอยากที่จะเติมเต็มอะไรให้ตัวเองเงียบๆนิ่งๆอยู่คนเดียวซะมากกว่าไปโฟกัสเรื่องที่คุณอยากทำแต่ถามว่าความรักเป็นยังไงยังดีอยู่นะคะถ้าทะเลาะกันก็จะ มาปรับความเข้าใจได้บางครั้งนะคะบางท่านนะคะไนท์ถือเหรียญนะคะ บอกธาตุก่อนนะคะคุณอาจจะคุยกับธาตุดินกันพฤษภมังกร นะคะแล้วก็ The Emperor นะคะชาวเมษลัคนาเมษคนต่างชาติแดนไกลต่างอายุศาสนาได้หมดนะคะ King ถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะ แล้วไพ่ยังบอกอีกนะคะว่าไพ่พวกนี้ถ้าคุณแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว คุณอาจจะมีน้องได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะไพ่แห่งการตั้งครรภ์ขึ้นมานะคะตั้งหลายใบเลยนะคะแล้วก็ไพ่กำเนิดเกิดใหม่แล้ว10ถ้วยก็คือมีเด็กมาวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะได้มั่นหมายแต่งงานได้ด้วยหรือผูกข้อต่อแขนกันก็ได้นะคะในอนาคตข้างหน้าชาวธาตุไฟมีโอกาสได้สมหวังได้ความรักนะคะที่มั่นคง10เหรียญ นะคะ มีคนมาเติมเต็มได้คู่ที่รวย หรือคุณนั่นแหละจะรวยก็ได้คนที่ใช่นะคะ หมอขอดูอดีตที่ผ่านมา ถ้าหมอพูดอย่างนี้นะคะ หมอจะพูดตลอดนะคะ ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะคะ คลิปนี้มันเป็นคลิปรวม บางคนก็อาจจะสมหวัง บางคนก็อาจจะไม่ใช่ แต่หมออยากแนะนำว่าถ้าใครรอใคร 6 เดือน 1 ปีไปแล้ว ทะเลาะขัดแย้งอะไรอะไรกัน หรือเข้าไปเพราะสถานะอะไรก็ตาม หมออยากบอกว่าเราเดินหน้าดีกว่าค่ะ เพราะว่าคนเราถ้ามันไม่ใช่ มันก็คือไม่ใช่ ในอนาคตเราอาจจะเจอคนที่ใช่ก็ได้นะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้างธาตุไฟค่ะ สี่ดาบ คือความนิ่ง ความเงียบ หรือความรักนี้มีการพักเบรกพักใจกันไปนะคะ แน่นอนละ5ถ้วย มีคนที่รู้สึกเสียดาย อะไรอาวรณ์ มันรู้สึกตัดกันไม่ขาด มีคนที่สามไม้เท้า อยู่ต่างชาติหรือแดนไกล หรือสามไม้เท้าแปลว่าพลังงานของสามเศร้าวิบากกรรมเราสามคนก็ได้นะคะ หรือคุณเริ่มมองอนาคตข้างหน้าหันหลังให้กับบางอย่างก็ได้นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา ไนท์ถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร ความรักนี้คุณไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเพื่อทำให้ใจเราเย็นลงนิ่งลงหรือไปทำอะไรก็ได้ มันนิ่งมันเฉื่อยใช่ไหมอะความรักนะคะ10ดาบมีคนรู้สึกเสียใจเจ็บปวดมีคนที่ โดนแทงข้างหลังแหละค่ะไพ่บางสำรับแต่สำรับนี้เฝ้าหลุมศพคือความรักที่เจ็บปวดที่สูญเสียที่เสียใจนะคะในความรักเนาะนะคะ The Death คุณอาจจะจบกับใครหรือจากใครไปนะคะ หรือที่ผ่านมามีคนที่จากเราไปหรือเปล่านะคะ ระวังนะคะเรื่องขับรถขับลาอะไรเงี้ยนะคะดูดีๆนะคะหรือมีคนที่ป่วยไม่สบายแล้วจากไปก็ได้นะคะหรือความรักของคุณนะคะ The Death คือชาวพิจิกลัคนาพิจิกคุณอาจจะไปจบหรือห่างอะไรกับใครมาก็ได้นะคะที่ผ่านมา แต่ความรักมันยังคงนึกถึงกัน เด็กถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะความรักนี้มีคนที่อายุน้อยอายุต่างกันหรือความรักมันเป็นเพจอะค่ะ มันเปราะบางไม่ว่าคุณจะคบกับใครนานก็ตามมันรู้สึกเปราะบางมันรู้สึกช่วงเวลาที่ยากลำบากอะ The Star ชาวกุมลัคนากุมตอนนี้คุณอาจจะเทใครหรือใครเทเราก็ได้นะคะความรักนี้ แต่คุณกำลังจะเยียวยาหัวใจตัวเองก็ได้นะคะชาวธาตุไฟที่ผ่านมานะคะ The Temperance ชาวธนูลัคนาธนูนะคะความรักนี้มันอาจจะมีการไปไปกลับกลับเสมอหรือมันอยู่ห่างไกลกันหรืออยู่ใกล้ก็แปลว่าอยู่ใจเราห่างมันเติมไม่เต็มนะคะมันต้อง balance นะคะ ถ้าเราทะเลาะหรือไม่เข้าใจกันนะคะมันจะเป็นการปรับมันเป็นการ balance หรือเราจบบางอย่างเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ คุณบล็อกใครหรือใครบล็อกเราไหมคะความรักนี้เด็กถือดาบนะคะอายุน้อยหรือต่างกันหรือความรักนี้มันมีอีโก้มันมีอารมณ์เหวี่ยงวีนะคะเอาแต่ใจทะเลาะกันไปนะคะบางคู่ที่ขัดแย้งกันนะคะเหนื่อยยิ่งคบยิ่งเหนื่อยถามว่าเรารักกันไหมนะคะ รักกันนะคะ แต่มันเหนื่อยเหลือเกินกับบางคนนะคะ เรายังรักกัน เรายังมีแรงดึงดูด เรายังรู้สึกนึกถึงกัน ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ มีคนที่ขอพรอยากให้ได้กลับมาคืนดี9เหรียญ มีคนที่อยากไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานแล้วนะคะ ไม่อยากอยู่ตรงนี้นะคะ รักตัวเองมากๆ หรือความรักนี้มันมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง Judgment นะคะ มันมีการจบบางอย่างที่หมอบอกค่ะ บางคนหมดวิบากกรรมจบสิ้นนะคะ วิบากกรรม แต่บางคนจบบางอย่างเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ หรือกับคนเก่าหรือกับคนใหม่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวหมอดูว่าเขาคิดยังไงกับคนธาตุไฟนะคะ หมอขอดูนิดนึงว่าเขาคิดยังไงกับคนธาตุไฟ คนรักของคุณ คนที่คุณคบ คนที่คุณ มีปัญหานะคะ หรือเป็นแฟนกันแล้วแต่งงานก็ได้ไม่แต่งก็ได้นะคะ ดูว่าเขาคิดยังไงกับธาตุไฟ นะคะ ไนท์ถือเหรียญใบแรก ความรักนี้เขายังอยากยื่นโอกาสให้คุณหรือยังอยากยื่นโอกาสให้กันและกันอยู่นะคะ หรือความรักมันเริ่มนิ่งเริ่มเฉยนะคะ ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน10ถ้วย นะคะ ถ้าคุณเคยอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์เขาอยากย้อนกลับมานะคะ หาคุณ ถ้าทะเลาะกันหรืออะไร ก็ตามนะคะ เขายังอยากกลับมาคืนดีกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณอีกคะ Magician นะคะ ความรักนี้ยังอยากกลับมา ยังอยากแก้ไขอะไรบางอย่างนะคะ1เหรียญ เขาอาจจะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะไพ่ขึ้นมา The Star กุมลัคนากุม มีคนที่อธิษฐานหรือขอพรให้ได้กลับคืนมานะคะ พวกนี้นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ความรักนี้มันยังเป็น passion หรือมีคนไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน ไม่ค่อยสนใจใคร ไม่ค่อยสนใจกัน มีคนที่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกเหนื่อย หรือรู้สึกถอดใจ รู้สึกเหงานั่นเองนะคะ ในความรักนี้อยากได้คืนกลับมา เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าไพ่มันยังไพ่เห็นไหม เขาคิดว่าคุณมันเป็นอะไรที่คุณกับเขามีอะไรที่คล้ายกัน แต่ดูให้ดีนะคะ บางคนคิดว่า มีอะไรที่คล้ายกับเรามาก รู้สึกดีกับคนนี้เหลือเกินเคย มันเข้ากันมากมากๆอะไรประมาณนั้น แต่ดูให้ดีว่า เขาคิดว่านะคะ คุณอาจจะมีเจ้าของแล้ว มีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้วก็ได้ มันเป็นไปได้ยากก็มีนะคะ เขาเลยอยากนิ่งอยากถอยนะคะ ยังรู้สึกอย่างนี้ แต่ถ้าบางคน เป็นครอบเป็นครัวเป็นอะไรแล้ว หรือบางคนเคยห่างกันออกมา เคยไม่ชัดเจน ตอนนี้เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่คุณ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคืออาจจะช้อยที่ดีที่สุดก็ได้นะคะ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าเป็นครอบเป็นครัวแน่นอนละ นะคะ เขาอยากมีคุณไว้ แต่ที่เขามีคุณ เขาอาจจะเพราะว่าเราต่างกัน อยู่ไกลกัน หรืออยู่ใกล้ก็เหมือนไกล ทำแต่งานโฟกัสแต่เรื่องตัวเองมันเลยเหงานะคะ แต่ก็ยังอยากมีกันและกันไว้ นะคะ The Death พิจิกลัคนาพิจิกเราอาจจะเคยจบกันไปห่างกันออกไปก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาอยากได้กลับคืนมานะคะ ไพ่พวกนี้นะคะ สองไม้เท้าบางคนอยู่ไกลกันต่างชาติแดนไกลนะคะ ต่างอายุศาสนาได้หมดแล้วก็หรือไพ่สองไม้เท้าเขารอที่จะติดต่อรอที่จะสื่อสารรอที่จะได้เดินทางมาเจอกัน ไพ่ The Chariot สำรับนี้คือเหนื่อยแค่ไหนก็ยังอยากกลับมานะคะถ้าทะเลาะขัดแย้งอะไรกันถ้าอยู่ต่างชาติแดนไกล นะคะหรืออยู่ใกล้กันก็ได้นะคะไพ่นี้ keyword คือเห็นไหมคะดอกทานตะวันนะคะที่มาพร้อมกับวันใหม่ที่สดใสเขาจะกลับมาเพื่อชัยชนะเพื่อวันของเราเพื่อเป็นครอบครัวของเรานั่นเองนะคะอันนี้ความคิดหรือคนที่เขาคบนะคะเขาก็อยากสร้างอนาคตกับคุณก็ได้นะคะ โอเคงั้นหมออันนี้ ขอดู action นะคะ action คือแนวโน้มความสัมพันธ์คุณจะเป็นยังไงบ้างปักหลังนะคะชาวธาตุไฟค่ะ ปักหลังของธาตุไฟ ความรักคุณจะเป็นยังไงนะคะมี นะคะ Judgment ขึ้นมาใบแรกนะคะ Judgment เป็นไพ่ของการประกาศของการตื่นรู้ของการมีสติหรือ ของคู่ ที่กลับมานะคะสิ่งเก่าๆอาจจะได้ย้อนกลับมานะคะมันเป็นคู่บุญคู่กรรมกันตัดไม่ขาดนะคะสำหรับบางคู่นะคะเห็นไหมมันไพ่เหมือนกันเลยนะคะสี่ไม้เท้า The Sun นะคะ10ถ้วยร่วงออกมาก่อนนะคะ ควีนถือไม้เท้า ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับคนรักจะเป็นยังไงหรือคนที่คุณ มีปัญหานะคะ ไพ่พระ สองไม้เท้า Emperor นะคะ King ถือไม้เท้า สองถ้วย Wheel of Fortune Strength 1เหรียญแล้วก็9เหรียญนะคะ โอเค9ดาบ บางคนเครียดวิตกกังวลนะคะหมอพูดอย่างนี้ก็ได้นะคะหมอจะอ่านตามไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์หมอขออนุญาตเลื่อนนิดนึงนะคะ โอเค ไพ่พวกนี้คือไพ่ของคู่กันนะคะ นะคะ ไพ่คู่กันไพ่ Emperor กับ Empress ก็คู่กันนะคะสองใบนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่หมอเห็นนะคะจะมีโอกาสได้ย้อนกลับคืนมาคืนดีกันหมอก็อ่านไปตามไพ่นะคะเห็นไหมเนี่ยมันก็ขึ้นมานะคะเห็นไหมมันขึ้นมาเหมือนกันเลยใครที่เป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันแล้วค่ะตัดกันไม่ขาดใครที่อธิษฐานถึงกันแล้วยังนึกถึงกันและกันจะได้กลับย้อนกลับมาคืนดี ไม่ใช่ทุกคนนะคะแต่หมอเห็นมีคนใหม่ๆก็เข้ามาในความสัมพันธ์บางคน ถ้าคุณรอใครหมอบอกไปแล้วนะคะเกิน3 6หรือ6เดือนหรือ1ปีไปแล้วถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามาลองเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆนะคะบางคนนึกถึงแต่สิ่งเก่าๆนะคะจนพลาดความรักที่ดีๆที่ใหม่ๆที่เขามีโอกาสนะคะเติมเต็มให้คุณมากกว่า อาจจะให้ความเติมเต็มให้ความชัดเจนก็มากกว่านะคะแต่บางคู่อาจจะได้ย้อนกลับมาคืนดีด้วยกันมาเริ่มต้นใหม่นะคะสเตนนะคะถึงแม้มันจะยากลำบากมันจะเหนื่อยมีคนจะร้องขอโอกาสกลับคืนมาคือการให้อภัยนะคะถ้าเป็นคู่กันแล้วนะคะแต่หมอเห็นไพ่9เหรียญเขาอาจจะกลับมาในเวลาที่เราไม่ต้องการก็ได้นะคะ9เหรียญเพราะว่าคุณอาจจะอยู่ได้ด้วยตนเองมีความสุขเติมเต็มให้ตัวเองแล้วอยู่แบบสวยๆรวยๆหล่อๆการเงินก็ ดีมากๆนะคะ คุณอาจจะเครียดและคิดมากก็ได้ กลับมาแล้วจะเป็นเหมือนเดิมไหมอะไรไหม หรือคุณอาจจะมีระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ก็ได้นะคะธาตุไฟคะ โอเค นะคะ หมอขอไพ่แนะนำให้ธาตุไฟดีกว่า ไพ่จะแนะนำธาตุไฟยังไง นะคะ ไพ่ใบแรกคือ The World นะคะ ใบที่2ก็คือ2ถ้วย คิงถือไม้เท้า นะคะ โอเค ไพ่ The World นะคะ2ถ้วย คิงถือไม้เท้านะคะ ไนท์ถือถ้วย นะคะ หมอจะบอกว่าความรักคือความเข้าใจกัน ความรักคือ เกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ ความรักคือการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ไพ่นี้เห็นไหมตอกเหรียญ บางทีเราอาจจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานอยู่กับตัวเอง มีความ ทะเลาะกันเข้าใจกันยาก หรือบางคู่อาจจะมีวิบากกรรมบางอย่าง แต่ถ้าใช่คู่กันแล้วนะคะ จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ อันนี้หมอพูดไม่ใช่ทุกคนนะคะ มันเป็นคลิปรวมนะคะ The World คือความเข้าใจ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่คุณจะได้ค่ะธาตุไฟคะ The World นี่เป็นใบสุดท้ายของเมเจอร์ แปลว่า The World นี่ ไพ่ดีนะคะ ดีในด้านการมีสติ การเราเติบโตว่าเราจะมีประสบการณ์ว่าความรักเป็นยังไง ใครควรที่จะคู่ควร ใครควรที่จะได้หัวใจเรา เราจะควรใช้ทั้งสติปัญญาแล้วก็หัวใจควบคู่กันไป ถ้าให้จากหัวใจเราทีเราก็อาจจะเสียใจนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ แน่นอนแหละ ถ้าบางคนรอใครสักคนคุณจะมีความรักที่ดีนะคะธาตุไฟค่ะ ความรักมาพร้อมกับการเงินการทองควรจะบริหารจัดการให้ดี ให้มัน balance ควบคู่กันไปนะคะ อย่าทำอะไร เช่นทำแต่งานมากจนละเลยความรักของเรานะคะ ขอบคุณนะคะธาตุไฟดูดวงส่วนตัวใต้วิดีโอคลิปนะคะ มี ID Line ที่หมอนะคะพิมพ์ไว้นะคะ คุณก็พิมพ์ search มานะคะ ถ้าจะดูดวงนะคะ อาจจะมีแอดมินคอยตอบนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามช่วยกด Subscribe นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินนะคะ เดี๋ยวมินจะอัปเดตคลิปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ